สวัสดีเพื่อนๆที่มีพลังงานดึงดูดให้เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Healing Tarot เยียวยาจิตวิญญาณผ่านไพ่สู่การตื่นรู้ การอ่านไพ่เป็นการอ่านไพ่สายจิตวิญญาณ เป็นพลังงานโดยรวม อาจจะตรงทั้งหมด อาจจะตรงบางส่วน หรืออาจจะไม่ตรงเลยก็เป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเลือกรับแต่พลังงานที่ดี พลังงานที่เป็นบวกไปนะคะ หากใครฟังแล้วอึดอัดฟังแล้วไม่เข้าใจก็กดเลื่อนผ่านได้เลย แสดงว่าไม่ใช่คลิปของเรานะคะ ขอขอบพระคุณการสนับสนุนช่องทุกๆช่องทางทั้งการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ วัตถุประสงค์ของการทำช่อง ใช้ไพ่เป็นสื่อเพื่อถ่ายทอดเส้นทางจิตวิญญาณ เป็นตะเกียงนำทางให้เพื่อนๆได้ทำงานภายใน จนเกิดปัญญารู้แจ้งด้วยตัวเอง และมีชีวิตอยู่เหนือโชคชะตา เราไปดูกันนะคะว่า พลังงานของเพื่อนๆเป็นใครกันบ้าง เช่นเคยนะคะ หัวข้อ ก็จะให้ไพ่เป็นตัวเปิดนะคะ วันวาน ใต้สำรับเป็นสัมพันธ์นะคะ พุ่งทะยาน มองว่าพลังงานของเพื่อนๆกำลังจะพุ่งทะยานนะคะ ลี้ภัย งานฝีมือ อำนาจ ในอดีต ที่ผ่านมา เลิกกังวลกับมันได้แล้วนะคะ เพราะต่อแต่นี้ ชีวิตของเพื่อนๆ จะเข้าสู่โหมดพุ่งทะยานแล้วเติบโต พุ่งทะยานเติบโต อย่างรวดเร็วด้วยนะคะ เพราะสิ่งที่ สิ่งที่เพื่อนๆจะพุ่งทะยานหรือเติบโตได้เนี่ย เป็นพรสวรรค์ที่เกิดขึ้น จากตัวของเพื่อนๆเอง หลังจากที่มีการทำงานกับภายใน เจอพรสวรรค์ เจอความรู้ความสามารถเฉพาะตัวของตัวเอง เป็นฝีมือเฉพาะด้านนะคะ เติบโตอย่างพุ่งทะยานด้วย มันเป็นอำนาจบารมีที่ที่เป็นของเก่าของเดิมของเราอะค่ะ ซึ่งมันติดตัวมาอยู่แล้ว ทรงพลังทรงอำนาจ เป็นพรสวรรค์ส่วนตัวนะคะ เติบโตแบบพุ่งทะยานเลยนะคะ ไปดูไพ่จักระกันนะคะ Judgment ช่วงนี้ไพ่ออกแต่ชาวราศีตุลนะคะเนี่ย เป็นช่วงเวลาของการป่าวประกาศ The Fool อิสรภาพนะคะ ประกาศอิสรภาพ เจ็ดเหรียญนะคะ ประกาศอิสรภาพทางการเงิน ราชินีถือเหรียญ กว่าที่จะก้าวไปสู่จุดของราชินีถือเหรียญนี่ ไม่ธรรมดานะคะ พลังงานของเพื่อนๆ จักระหัวใจเต็มแล้วนะคะ พลังงานของความเป็นผู้ให้ ให้แบบไร้เงื่อนไขอะค่ะ ไม่คาดหวัง แปดถ้วย ผ่านทุกๆบทบาทของความเจ็บปวด แสนสาหัส ราชินีถือไม้ ทำงานเก่งนะคะ เป็นนักปฏิบัติ นักลงมือทำ Strength ทรงพลัง ทรงคุณค่า เป็นคนที่โน้มน้าวเก่ง มีพลังอำนาจในการโน้มน้าวจิตใจนะคะ ภายนอกดูอ่อนหวานอ่อนโยน แต่ภายในเต็มไปด้วยพลังอำนาจ จิมมองว่า สเตรนจ์ จะเป็นคนที่ ที่ใช้กฎแรงดึงดูดได้แล้วอะค่ะ สามารถที่จะควบคุมทุกอย่างได้แม้แต่พลังของราชสีห์ ราชสีห์ผู้หิวโหยในเนื้อสด แต่หญิงสาวผู้นี้ก็ยังสามารถควบคุมราชสีห์ได้ เอาอยู่ เอาอยู่ทุกสถานการณ์นะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะ ธาตุดินพฤษภกันย์มังกร ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ อัศวินถือดาบ ชัดเจน ชัดเจนกับเป้าหมาย Justice มันยุติธรรมแล้วนะคะ จะได้รับความยุติธรรมแล้ว อัศวินถือไม้ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ อัศวินถือไม้ ราชินีถือดาบ เป็นคนฉลาด มีไหวพริบนะคะ เฉลียวฉลาด มีไหวพริบชัดเจน มีจุดยืนนะคะ เฉียบแหลมเฉียบคมนะคะ มองว่าจะได้รับอิสรภาพ จะได้เป่าประกาศ มีชื่อเสียงก็เป็นไปได้ มีพลังงานของการดึงดูดนะคะ ทำงานกับภายใน ดึงดูดได้ทุกๆสรรพสิ่งแล้วนะคะ โดยเฉพาะเรื่องเงิน มีพลังงานแห่งการดึงดูด ดึงดูดทรัพย์ พลังงานของเพื่อนๆเป็นการทำงานผ่านจิตเหนือสำนึกแล้วนะคะ จักระหัวใจ มีความเป็นผู้ให้ มีความรักความเมตตา มีความปรารถนาดี รักไร้เงื่อนไข รัก รักที่ไม่ต้องการครอบครอง รักไม่ต้องการสิ่งตอบแทน รักโดยไม่คาดหวัง รักแล้วปล่อย ให้แล้วปล่อยอะค่ะ จะมาเป็นราชินี ถือเหรียญได้ เพื่อนๆจะผ่านช่วงเวลาที่เจ็บปวดทรมาน ผ่านทุกๆความล้มเหลว ทุกๆความพังทลาย จะเจองานที่ใช่ เจองานที่ที่ตัวเองรัก มัน มันเป็นงานที่ตรงตามสัญชาตญาณของเราเองอะค่ะ รักและหลงไหล ควบคุมได้ทุกสถานการณ์ เอาอยู่นะคะ พูดเก่งโน้มน้าวเก่ง ชาวราศีตุลจัสติกนะคะ แล้วก็ชาวราศีสิงห์ ชัดเจนกับเป้าหมายของตัวเอง พร้อมที่จะพุ่งทะยานไปข้างหน้าแล้วนะคะ ใช้ความเก่งแล้วก็พรสวรรค์ที่ตัวเองมีติดตัวมา มองว่าพรสวรรค์แล้วก็สิ่งที่ติดตัว เรามาตั้งแต่ ตั้งแต่กำเนิดอะค่ะ เป็นสิ่งที่ที่เรารัก และสิ่งนั้นแหละที่จะทำให้เรา ได้มีชื่อเสียง มีอิสระ พรสวรรค์ของคุณเองนะคะ ที่เกิดมาพร้อมกับตัวเรานั่นแหละ ถ้าเพื่อนๆผ่านการทำงานภายในเพื่อนๆจะ จะเข้าใจว่าสิ่งที่เป็นพรสวรรค์สำหรับตัวเราคืออะไรนะคะ คือสิ่งที่เราชอบแล้วก็ไม่ขัด ไม่ขัดกับจิตวิญญาณของเราอะค่ะ ไม่ขัดกับความรู้สึก และทำด้วยความรักและหลงไหล เนาะ เนี่ยค่ะ เป็นคนมีอำนาจ เอาอยู่ ควบคุมสถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างได้ทั้งหมด เป็นคน เป็นคนที่มีปัญญาไม่ ไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ ฉลาดที่ ที่ฉลาดในการเจรจา ฉลาดในการโน้มน้าว ฉลาดที่จะพูด มีอำนาจมีบารมีในตัว เป็นทรัพย์ เป็นพรสวรรค์ เป็นสิ่งที่ติดตัวมาอยู่แล้วอะค่ะ ชัดเจนกับเป้าหมายของตัวเอง ความยุติธรรมจะกลับคืนมาสู่เรา นะคะ พร้อมพุ่งทะยาน พร้อมทำงานแล้ว พร้อมที่ที่จะลุย พร้อมที่จะไปแล้วนะคะ อัศวินถือไม้ พร้อมลงมือทำ เพราะฉะนั้นอะไรที่เพื่อนๆยังไม่ได้ทำมองว่า ชัดเจน แล้วก็ลงมือทำได้แล้วนะคะ นำสิ่งที่เป็นพรสวรรค์ของตัวเอง ออกมา เป่าประกาศ นี่ค่ะ อัศราชินีถือดาบ มากับอัศวินถือดาบนะคะ หรือเป็นเรื่องอะไรที่เพื่อนๆยัง ยังมีในส่วนของจักระที่ห้าจักระคอนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของการออกมาพูดออกมาให้ความรู้ ที่เกี่ยวกับพรสวรรค์ของเรา ที่เรามีอยู่แล้วเรายังไม่ได้ออกมาถ่ายทอดอะค่ะ นำออกมาถ่ายทอดเพื่อเป็นประโยชน์ มองว่าสิ่งนี้ก็น่าจะเป็นไปได้ เพราะว่าเกี่ยวกับการพูดอะค่ะ ออกมาพูดเพื่อ เพื่อ เพื่อสร้างแรงจูงใจ สร้างแรงบันดาลใจ หรือมาให้ความรู้ที่เกี่ยวกับความรู้เฉพาะด้านที่เราชำนาญนะคะ ออกมาถ่ายทอด เพราะเพื่อนๆถึงจุดที่ดึงดูดทรัพย์ได้แล้วนะคะ ดึงดูดทรัพย์ ทรัพย์ภายนอก ดึงดูดได้ทุกอย่างแล้วนะคะ หัวข้อในวันนี้ก็ ถึงเวลาเติบโตแบบพุ่งทะยานแล้ว นะคะ ไปดูไพ่ทาโร่กันนะคะ คุณกำลังจะเติบโตแบบพุ่งทะยานนะคะ เปิดไพ่ทีแรกนะคะ ช่วงที่เปิดช่องทีแรกก็จะมีในเรื่องของคู่รักหรือ twin flame ส่วนสัปดาห์ที่สองก็จะเป็นเน้นเรื่องงานแล้วก็พรสวรรค์ส่วนตัวที่ ที่ติดตัวมานะคะ เรื่องมันจะเป็นทีมธีมเดียวกันไปหมดเลยนะคะ ก็งงๆเหมือนกัน เพราะเพื่อเพราะว่าถ้าถ้าพลังงานเขาเขาพาไปทิศทางไหน เขาก็จะไปในทิศทางนั้นเดียวกันเหมือน ทั้งหมดเลยนะคะ ได้สำรับ เนี่ยค่ะ จริงๆด้วย เป็นนักพยากรณ์ก็ได้ เป็นครู เป็นโค้ช เป็น เป็นครูครูบาอาจารย์ ผู้มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านนะคะ The High Priestess นะคะ เป็นผู้ล่วงรู้วาระกรรมของผู้อื่นก็ได้ด้วยนะคะ เป็นนักฮิวก็ได้นะคะ เจ็ดไม้เท้า อยู่ใน safe zone ของตัวเอง รู้จักที่จะ protect พลังงานของตัวเองนะคะ รักตัวเอง เป็นแล้วนะคะ เน้นชาวราศีตุลกับราศีสิงห์เนาะ เมื่อสักครู่ที่เปิดไพ่มา มีโอกาสทางการเงินเข้ามาใหม่ๆนะคะ อาจจะได้รับทรัพย์ก้อนโตก็เป็นไปได้นะคะ หนึ่งถ้วย ความรู้สึกใหม่ๆ โอกาสทางการเงินใหม่ๆ Justice ชาวราศีตุลอีกแล้วนะคะ เน้นชาวราศีตุลกับราศีสิงห์นะคะ ลักษณะของชาวราศีตุลจะจะจะมีความยุติธรรม รักรักในความยุติธรรม แต่ชาวราศีสิงห์จะเป็นเน้นในเรื่องของความเข้มแข็ง เฉลียวฉลาด มีสติปัญญานะคะ อ้าว ไม่แล้ว ชาวราศีสิงห์ ราศีตุล เจ็ดถ้วย ราชินีถือถ้วย ถ้วยของคุณมันล้นมันเต็มแล้วนะคะ คุณต้องเอาออกมาถ่ายทอดได้แล้วนะ เก้าเหรียญนะคะ ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องวิตกกังวล ไม่ต้องกลัวอะไรแล้วนะคะ ก็ยังไม่คงมีความสับสน เครียดวิตกกังวลว่าจะไปทางไหนดี เลือกไม่ถูก ถ้าในช่วงเวลาที่เราเลือกไม่ถูก ให้หันกลับมาโฟกัสตัวเอง ทำงานกับภายใน ทำสมาธิอยู่กับลมหายใจ แล้วก็ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด อะไรก็ตามที่เราทำด้วยความหลงไหล ทำด้วยความรัก ทำไปโดยไม่มีเงื่อนไขใดๆ สิ่งนั้นคือสิ่งที่ใช่สำหรับเราอะค่ะ แปดถ้วย ได้เดินออกจากถ้วยใบเดิมใบเก่าแล้ว ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องวิตกกังวลแล้วนะคะ อยู่กับตัวเอง ทำงานกับภายใน แล้วคุณจะได้รับโอกาสทางการเงินใหม่ๆ ความยุติธรรมมาถึงแล้ว ความเป็นคนที่มีอำนาจมีบารมีในตัวของคุณนั่นแหละค่ะ จะเป็นเส้นทาง ที่จะนำทรัพย์มาให้คุณ ไม่ต้องไปวิตกกังวลหรือว่า หรือว่าเครียดกับเรื่องที่ผ่านมาแล้วนะคะ เพราะคุณได้เดินออกจากเหตุการณ์นั้นมาแล้วนะคะ ราชาถือไม้ โอกาสใหม่ๆที่เข้ามาในเรื่องงาน เพราะฉะนั้นนำความรู้ความสามารถของคุณที่มีอยู่นะคะ ออกมาถ่ายทอด ออกมาเป่าประกาศ แล้วจะเติบโตแบบพุ่งทะยานแน่นอนนะคะ ความเป็นสเต็นความเป็นเป็นคนที่มีอำนาจมีบารมีอยู่ในตัว มีความรู้ความสามารถ เป็นคนเฉลียวฉลาด เอาอยู่ทุกสถานการณ์นะคะ เข้าใจถึงอารมณ์ความรู้สึกของผู้คน แล้วใช้พลังอำนาจแล้วก็พรสวรรค์ ของเราที่มีอยู่ออกมาถ่ายทอด ออกมาสร้างรอบบารมีอะค่ะ ทรัพย์ก็จะได้เป็นทรัพย์ก้อนใหญ่ก้อนโตด้วยนะคะ นะคะ ชาวราศีตุล เน้นย้ำเป็นชาวราศีตุลนะคะ อะไรก็ตามที่คุณพบพรสวรรค์ของตัวเองแล้วก็เอาออกมาถ่ายทอด เอาออกมาเป่าประกาศ เอา ดึงดูดทรัพย์เข้ามาทุกทิศทางนะคะ คือเป็นเป็นพลังงานของฉันจะหยิบ ทรัพย์หยิบเงินตรงไหนก็ได้แล้ว เลือกหยิบได้เลย เพราะหัวข้อในวันนี้คุณกำลังจะเติบโตแบบพุ่งทะยาน เพราะฉะนั้นใช้พรสวรรค์ของที่ที่คุณมี เอาออกมาเปล่งประกาย เอาออกมาเป่าประกาศ เอาออกมาลงมือทำนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ พลังงานของเพื่อนๆในวันนี้ ขอบคุณที่ชมคลิปนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ